ปูอัดค่ะที่เราทอดไว้แล้วค่ะ ใส่จานลงไปแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลวันนี้ค่ะ จะชวนมาทำเมนูยำง่ายๆค่ะ เมนูที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ ก็คือยำปูอัดทอดกรอบค่ะ วิธีทำไม่ยากแน่นอนค่ะ และที่สำคัญอร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของยำปูอัดทอดกรอบค่ะ ก็จะมีถั่วลิสงทอด น้ำปลา น้ำเชื่อม หรือใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ น้ำมะนาวสด น้ำกระเทียมดอง ผงปรุงรส แป้งทอดกรอบ น้ำมันพืชสำหรับใช้ทอด หอมหัวใหญ่ซอย พริกกระเทียมสับละเอียดค่ะ ความเผ็ดก็ปรับได้ตามชอบค่ะ ใบขึ้นช่ายซอย ปูอัด แครอทขูดฝอย แล้วก็ผักสลัดค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะสำหรับคนที่ดู YouTube ผ่านมือถือ ให้กดปุ่มสามเหลี่ยมใต้คลิปขวามือค่ะ ก็จะมีรายละเอียดและส่วนผสมอยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เดี๋ยวมาเตรียมปูอัดกันค่ะ ปูอัดจะเป็นถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็แกะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้มือนะคะ บี้ๆแบบนี้ค่ะ จะเป็นเส้นๆนะคะ ฉีกให้เป็นเส้นเล็กๆเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นเส้นอยู่แล้วนะคะ เราแค่ฉีกเองค่ะ บี้ๆนิดนึงแล้วก็ฉีกค่ะ ปูอัดก็จะมีหลายเกรดนะคะ ก็ลองเลือกดูค่ะว่าชอบแบบไหน ฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ เตรียมไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จเลยค่ะ ปูอัดที่เราฉีกเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเส้นลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้มือนะคะ เคล้าเบาๆแบบนี้ค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่ตะแกรงนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ร่อนเบาๆค่ะ เพื่อให้แป้งออกนิดนึงนะคะ เขย่าแบบนี้ก็ได้ค่ะ เวลาที่เราไปทอดเนี่ย แป้งจะได้ไม่ลงน้ำมันเยอะจนเกินไปค่ะ แค่ให้แป้งพอเกาะปูอัดก็พอค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ พอร้อนได้ที่ค่ะ เราก็จะใส่ปูอัดลงไป ลองเทสดูก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าหยดลงไปแล้วเป็นฟองๆแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าน้ำมันร้อนแล้วค่ะ ใส่ปูอัดลงไปเลยค่ะ แบ่งทอดสัก2รอบก็ได้ค่ะ ทอดให้กรอบเลยค่ะ ระหว่างทอดเราก็ต้องหมั่นคนด้วยนะคะ จะได้สุกทั่วถึงแล้วก็กรอบดีค่ะ พอกรอบได้ที่นะคะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ เขย่านิดนึงค่ะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ พักไว้ในตะแกรงนะคะ หรือว่ากระดาษซับมันค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดต่อจนเสร็จเลยค่ะ นี่ค่ะ ปูอัดที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะจะเห็นว่ากรอบดีมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะปรุงน้ำยำกันค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำมะนาวสดค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่พริกกระเทียมที่สับไว้แล้วค่ะ ลงไปเลย ความเผ็ดก็ปรับได้ตามชอบนะคะ หอมหัวใหญ่ค่ะ แครอทขูดฝอยค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ คลุกเคล้าพอเข้ากันค่ะ ขึ้นช่ายซอยค่ะ ทีนี้ก็ลองชิมรสชาติของน้ำยำดูค่ะ ปรุงให้ได้รสตามชอบเลย เราก็จัดจานแบบนี้นะคะ วางผักสลัดลงไปข้างล่างค่ะ แล้วก็ถ้วยสำหรับใส่น้ำยำค่ะ วางไว้ก่อน ปูอัดค่ะที่เราทอดไว้แล้วค่ะ ใส่จานลงไปแบบนี้เลย เวลาจะกินค่อยราดน้ำยำนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่กรอบเนาะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงค่ะ โรยบนปูอัดนิดหน่อยค่ะ จะได้ครบรสเนาะ น้ำยำที่เราผสมไว้ค่ะ ก็ใส่ถ้วยลงไปเลยค่ะ แล้วก็โรยถั่วบนน้ำยำอีกนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำปูอัดทอดกรอบค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ วิธีกินนะคะ จะราดลงไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็คลุกเลยก็ได้ หรือจะกินเป็นคำๆก็ได้นะคะ จะได้กรอบนานๆนะคะ แล้วก็ตักใส่จานแบบนี้เลย แล้วก็ตักน้ำยำค่ะ คลุกนิดนึงค่ะ พอเข้ากัน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ได้ยินเสียงกรอบเลยใช่ไหมคะ อร่อยอะแต่ รสชาตินะคะก็จะเผ็ดนำนะคะ เผ็ดเปรี้ยวเค็มค่ะ แล้วก็กรอบๆหอมปูอัดค่ะ ปูอัดเวลาที่ชุบแป้งทอดนะคะ ก็จะคล้ายๆปลาเหมือนกันค่ะ เหมือนอารมณ์ปลาทอดกรอบอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่กินกับน้ำยำแล้วแซ่บนะคะ เข้ากันดี ถั่วทอดที่เราใส่เข้าไปนะคะ เวลากินพร้อมกันก็จะกรุบๆมันๆ อร่อย เป็นยังไงบ้างคะกับเมนูยำปูอัดทอดกรอบค่ะ เห็นไหมคะว่าทำไม่ยากเลยค่ะ วัตถุดิบก็หาได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ปูอัดนะคะ ซื้อที่ไหนก็ได้ค่ะ เราเอามาดัดแปลงนิดหน่อยคลุกแป้งทอดกรอบๆนะคะ แล้วก็เอามากินกับน้ำยำค่ะ รสชาติเข้ากันสุดๆเลยค่ะ แซ่บดีค่ะใครที่ชอบกินเมนูปูอัดแล้วก็ชอบกินเมนูยำนะคะ ต้องลองสูตรนี้ด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ